สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินเข้า wallet วันละ สี่ร้อย บาทนะครับ ก็สำหรับแอปที่ผมมาแนะนำนะครับ เป็นแอปที่ทำฟรีนะครับผมแล้วก็ได้รับเงินถอนได้ทุกวันสูงสุดวันละ สี่ร้อย บาทด้วยกันนะครับ เมื่อวานนี้ผมได้ทำการถอนเงินไปตอน สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีก็กดถอนแล้วก็เงินเข้ามาเลยนะครับ ไม่ถึง สอง วินะครับ กดปุ๊บแล้วก็เงินก็จะเข้าทันทีนะครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดเงินที่เข้ามา สี่ร้อย บาทนะเมื่อวานนี้เลยวันที่ สิบ เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็รหัสอ้างอิงก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็มี wallet มาแจกด้วยนะ เพราะว่าวันนี้เป็นการหาเงินเข้า wallet ก็แจก wallet แน่นอนนะครับ ก็จะแจกเป็นซองแดงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาเงินเข้า wallet กันเลยนะครับ ก็คือนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับผมแอปนี้นะครับเป็นแอปที่ดู TikTok นะครับ ซึ่งตอนนี้นะผมเขามีกิจกรรมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราแนะนำเพื่อนหนึ่งคนนะครับ เราจะได้สูงสุดคนละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ โปรโมชั่นนี้นะครับผมก็เพิ่งเข้ามาในเดือนนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาเงินกันนะครับ จากแอป TikTok นะครับ เราก็เข้าไปที่แอปเลย โอเคครับ ก็เมื่อเราเข้ามาที่แอปแล้วนะครับผมช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เขาก็มีโปรโมชั่นนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าเราแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้สูงสุดคือหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับ ก็ให้เข้ามาตรงคำว่าฉัน แล้วก็ด้านบนนะครับ เขาจะมีรูปตัว บี สีเหลืองนะครับผมให้เรากดคลิกเข้าไปด้านบนนะครับโอเคนะครับผมเราก็กดเข้ามาก็รอสักครู่นะครับ ตรงนี้ยอดเงินนะครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่ สี่พันห้าร้อย บาทที่ผมยังไม่ได้ทำการถอนนะครับ แล้วก็จะมาถอนให้ดูวันนี้นะครับผมสำหรับแอปนี้ผมถอนไปแล้วรวมๆก็ประมาณหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ สังเกตดูด้านบนนะผมเวลาจำกัดนะครับ วันที่ เก้า จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนก็คือเทศกาลสงกรานต์นะครับ เมื่อเราเชิญเพื่อนนะครับผมรับสูงสุดคนละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับผมเงื่อนไขก็ลองอ่านดูนะครับ ก็จะมีกิจกรรมตามนี้นะครับผม เราเชิญเพื่อนแล้วเพื่อนเราก็ต้องเล่นทุกวัน แล้วก็ต้องดูคลิปดูวิดีโอด้วยนะครับ ทุกวันนะครับ เราถึงจะได้สูงสุดนะครับ วิธีการถอนเงินนะผมถ้าเกิดว่าเรามียอดเงินแล้วนะผม ก็ให้เรากดเข้าไปตรงคำว่าถอนด้านด้านนี้เลยนะครับ ผมกดเข้ามาแล้วนะผมถอนขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ สิบห้า บาทนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ถอนสูงสุดวันละ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็กดทั้งหมดไปเลย จากนั้นนะผม ใครที่ถอนครั้งแรกเนี่ยจะต้องใส่เบอร์ wallet ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายการที่ผมถอนเงินไปเมื่อวานนี้นี่เลยนะครับ วันที่ สิบ เดือน สี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ นี่คือยอดเงินที่ผมถอนไปคือ สี่ร้อย บาทนะครับส่วนรางวัล ยี่สิบ บาทตรงนี้คือ จากการที่ผมแนะนำเพื่อนหรือว่าเชิญเพื่อนและเพื่อนก็เข้ามาใช้งานทุกวันนั่นเองนะครับ โอเค วิธีการถอนนะครับ กดเลือกทั้งหมดไปเลยแล้วก็ กดคำว่าถอนนะครับ ทีนี้นะครับผมผมอยากให้ทุกคนนะครับ ดูด้านบนนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลานะครับผม สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับเป็นวันอาทิตย์วันที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับเดี๋ยวผมจะกดถอนแล้วเงินจะเข้าทันทีเลยหรือเปล่านะครับ อย่างกับเมื่อวานนี้ที่ผมถอนไปคือถอนปุ๊บแล้วก็ ไม่ถึงสองวิเงินเข้าเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะกดถอนนะครับกดถอนเงินสดตอนนี้นะครับผม กดไปเลยนะครับ ทีนี้กดยืนยันเพื่อถอนเงินนะครับ กดถอนเรียบร้อยกับศูนย์หลักนะครับมาดูด้านบนนะครับว่าเงินจะเข้าตอนกี่วินะครับ อ่าประมาณหนึ่งวิกว่าๆนะครับเงินเข้ามาแล้วนะครับนี่เลย คือขนาดนี้นะผมเงิน wallet เข้ามาคุณได้รับ การเติมเงินอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะผ่าน TikTok ยอดคงเหลือตอนนี้คือแปดร้อยสองบาทนะครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ อ่าโอเคนะครับ ไปดูที่รายการนะครับก็ กดถอนประมาณ เอ่อยอดตอนนี้ตอนนี้รายการยังไม่ขึ้นนะผมแต่ว่าประมาณ สองวิไม่เกินสองวิเงินเข้าแน่นอนนะครับอ่ะอันนี้ยอดมันยังไม่ขึ้นนะประวัติยังไม่ขึ้นนะ โอเคก็ประมาณนี้นะวิธีการ ถอนเงินครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาเงินตรงนี้กันว่าหาได้ยังไงจากแอป TikTok นะครับผมเดี๋ยวเรามาดู รายการเงินสดตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นคำว่าเบิกถอนสำเร็จนะครับตอนเวลานะครับ สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาทีวันที่สิบเอ็ดนะครับไม่ใช่วันที่ เอ่อวันที่สิบเอ็ดนะครับผมวันอาทิตย์นะครับ ก็เป็นเดือนสี่นะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดก็ตามนี้เลยสำหรับ บินถอนไปเมื่อกี้นะครับก็จ่ายเร็วมากๆนะครับกด แล้วก็ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีถือว่าเร็วที่สุดในโลกนะครับ โอเคนะครับต่อไปเราไปดูวิธีการ หาเงินตรงนี้กันนะว่าผมหายังไงถึงได้ วันละสี่ร้อยบาทถอนได้ทุกวันไม่มีวันหมดนะครับถอนได้เรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับก็ก่อนอื่นให้เรามาหน้านี้แล้วก็กดเข้าไปตรงคำว่าเชิญตรงนี้นะผมกดเชิญไปปุ่มสีแดงๆนะครับ จากนั้นให้เรากดแชร์ไปให้เพื่อนหรือว่าใครก็ได้ที่เขาไม่มีแอป TikTok นะครับย้ำว่าคนที่ไม่มีแอป TikTok นะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่มี เอ่อเล่น TikTok อยู่แล้ว เราจะไม่ได้คะแนนนะครับ เพราะว่าเขามีแอปอยู่แล้วนะครับ เราต้องไปเชิญเพื่อนที่เขาไม่เคยเล่น TikTok มาก่อนเลยนะครับ โอเค แชร์ให้ใครก็ได้นะครับ เพื่อนพี่น้องญาติคนที่รู้จักนะครับผมแนะนำไปหนึ่งคนได้หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ แนะนำสองคนก็ได้แล้วสามร้อยบาทนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นเนี้ยเขาจำกัดนะครับผมวันที่เก้าจนถึงวันที่สิบห้าคือสงกรานต์นะครับ หมดสงกรานต์นี้แน่นอนนะครับ ใครที่อยากจะหาเงินฟรีในแอป TikTok เนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ โดยวิธีการเล่นนะครับ เมื่อเรามาในหน้านี้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นมา จากนั้นให้เรากดแชร์นะผมแชร์ไปที่ไหนก็ได้ หรือจะกดคัดลอกลิงก์ก็ได้นะครับอ่าอย่างเช่นแชร์ไปให้เพื่อนนะครับ มันจะมีรูปรูปภาพของเพื่อนของเราขึ้นมานะหรือจะกดแชร์ไปที่ Facebook ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อย่างเช่นแชร์ไปที่ ไลน์ นะครับ กด ไลน์ นะครับผม จากนั้นก็กดรูป ไลน์ นะครับ ทีนี้เราก็เลือกเพื่อนที่เราจะส่งนะครับอ่ะอันนี้ก็จะส่งให้ตัวเองแล้วกันนะครับ นี่ผมนี่คือผมจะส่งให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไลน์ของผมเองนะครับส่งไปแบบนี้ เมื่อเพื่อนของเรานะครับ กดแตะเข้าไปที่ลิงก์นะครับ เห็นไหมครับอ่าเมื่อเพื่อนของเรากดแตะเข้าไปที่ลิงก์เนี่ย เขาก็จะให้ทำการดาวน์โหลดนะครับ เมื่อเพื่อนของเราดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของเราเท่านั้นนะครับ เราถึงจะได้ค่าแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนของเรานะครับ ไปดาวน์โหลดที่ App Store เนี่ย เราจะไม่ได้ค่าแนะนำนั่นเอง หรือว่า เราจะไม่ได้เงินตรงนั้นนะครับ นี่คือเราต้องทำแบบนี้ครับ เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาว่าหาเงินยังไงให้ได้แบบผมนะครับ จาก TikTok เนี่ยมันทำเงินได้จริงนะครับผมก็มีหลายช่องที่รีวิวไปเนี่ยบางคนได้ สองถึงสาม หมื่นแล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยได้ประมาณหมื่นกว่าบาทครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ การแชร์นะครับก็คือแชร์รหัสเชิญหรือว่าแชร์ลิงก์ก็ได้ เมื่อเพื่อนดาวน์โหลดจากลิงก์ของเราเนี่ยเราก็จะได้ค่าแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ดาวน์โหลดแล้วนะครับผมมัน มันให้เราใส่รหัสแนะนำนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสแนะนำไว้นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่รหัสแนะนำเนี่ยก็จะได้รับเงินฟรีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะได้รับแต้มหรือว่าเหรียญนะครับ เหรียญตรงนี้ หนึ่งหมื่น เหรียญแลกเงินสดได้หนึ่งบาทนะครับผมด้านนี้จะเขียนคำว่าเหรียญตอนนี้ผมก็ มีอยู่ศูนย์เหรียญนะครับ ผู้เล่นเก่าเนี่ยจะไม่ไม่มีเหรียญนะครับ แต่ว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยจะสะสมเป็นเหรียญแล้วก็เก็บสะสมไปแลกเงินนะครับ เหรียญหายังไงก็คือหาได้จากการดูวิดีโอนะครับ เมื่อมีคนลงคลิปในแอป TikTok นะครับ เวลาที่เราดูเนี่ยเราจะได้เป็นเหรียญนะครับ จากนั้นก็เก็บสะสมเหรียญเนี่ยไปแลกเงินนะครับ โอเค ประมาณนี้วิธีการหาเงินแล้วก็หาเหรียญนะครับ ก็ใครที่สนใจนะผมอยากจะหาเงินสร้างรายได้ฟรีนะครับ ในช่วงเทศกาลวันหยุดสงกรานต์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับถอนได้ทุกวันนะครับ วันหนึ่งสูงสุด สี่ร้อย บาทนะผมก็เท่ากับว่าเราทำงาน ค่าแรงขั้นต่ำเลยนะครับโอเค ประมาณนี้สำหรับใครที่ เป็นนักเรียนอยู่หรือว่านักศึกษาอะไรอย่างนี้นะผมก็สามารถทำได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็คนที่จะทำ หาเงินจากแอป TikTok เนี่ยอายุจะต้อง สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับผมถึงจะสามารถเล่นได้นะครับเราก็ตั้งเป็นอายุ สิบแปด ปีนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะทำเงินกับแอป TikTok นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะผมก็มี Wallet แจกเหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยากจะหาเงินเข้า Wallet ฟรีนะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ แอปซองแดงหรือว่าลิงก์ซองแดงใต้คลิปนะเป็นลิงก์ Wallet นะครับก็ วันนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์เดี๋ยวผมจะแจกเยอะหน่อยนะครับ ก็แจกไปเลยนะครับ หนึ่งร้อย บาทนะครับผม ไม่สินะครับก็หนึ่งร้อยหกสิบ บาทไปเลยนะครับ เพราะว่าผมแนะนำเพื่อนหนึ่งคนผมก็ได้แล้วหนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับก็สำหรับใครที่ดาวน์โหลดผ่านลิงก์ของผมนะครับ ผมก็จะได้นั่นเองนะครับแต่ผมก็เอามาแจกทุกคนนะครับ ก็โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ